ถิ่นที่มากมีน้ำใจ คือดินแดนแสนสุขสดใส น้ำใจ
รู้ไหมว่าทำไมตอนที่เราปิดเทอมคุณครูยังต้องมาโรงเรียนกันทุกวัน เพราะคุณครูต้องมาวางแผนสำหรับสอนนักเรียน เราเปิดเทอมยังไงล่ะ
ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ 2.1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ ได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การศึกษาปฐมวัยอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร การวางแผนการดำเนินการ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตร จนได้หลักสูตรสถานศึกษาที่มีคุณภาพ มีความยืดหยุ่น เหมาะสมกับบริบท และสภาพการของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดังนี้ วิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ร่วมกับชุมชน สังคม ท้องถิ่น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยใช้เทคนิค SWOT เพื่อหาข้อสรุป จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคของสถานศึกษา เพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยของโรงเรียน นำผลการวิเคราะห์ที่ได้มาพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของโรงเรียน จากนั้นนำหลักสูตรของสถานศึกษาไปออกแบบการจัดประสบการณ์อย่างเป็นขั้นตอนตามที่กำหนด เพื่อให้บรรลุผลตามจุดมุ่งหมายและปรัชญาการศึกษาปฐมวัยของโรงเรียน จัดการพัฒนาเด็กปฐมวัยที่มีอายุตั้งแต่ 4-6 ปี บนพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดู และการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติ และพัฒนาการของเด็กแต่ละคนให้เต็มตามศักยภาพ โดยผ่านการเล่น การเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง โรงเรียนส่งเสริมให้เด็กช่วยเหลือตนเอง มีวินัยในตนเอง และปลูกฝังให้เด็กทุกคนมีมารยาทงามตามวัฒนธรรมไทย ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความเข้าใจ เพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิตที่ดี ให้เด็กได้พัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จัดทำแผนการดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตร เป็นระบบและต่อเนื่อง สรุปผลการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล นำผลมาปรับปรุง และพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กระบวนการวิจัย เพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้ 2.2 การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ ดำเนินการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้กับเด็กทุกคน มีโครงการและกิจกรรมที่เน้นการเสริมสร้างวินัยในตนเอง ความรับผิดชอบ การมีทักษะชีวิต การสนใจใฝ่รู้ รักธรรมชาติ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อยู่อย่างพอเพียง และรักวัฒนธรรมไทย ดำเนินการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การนำสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เสริมสร้างประสบการณ์สำคัญ และมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามเป้าหมายที่กำหนด นำผลการวิเคราะห์ข้อมูลเด็กรายบุคคล และภาพรวมของโรงเรียน รวมทั้งผลสรุปความคิดเห็นของผู้ปกครอง ชุมชน มาจัดโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตร ได้เหมาะสมกับจุดเน้นของสถานศึกษา สอดคล้องกับความพร้อม ความสนใจ และวัยของเด็ก ดำเนินการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ตามโครงการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัย ประกอบไปด้วย 14 กิจกรรม ซึ่งทุกฝ่ายมีส่วนร่วม รูปแบบการจัดกิจกรรมมีความหลากหลาย น่าสนใจ สร้างสรรค์ ทั้งกิจกรรมรายบุคคล และกิจกรรมกลุ่ม เด็กทุกคนได้แสดงออกทุกด้านอย่างมีความสุข โรงเรียนมีกิจกรรมที่น้อมนำพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 แนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์พระราชา มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมวัฒนธรรมไทย และวันสำคัญทางศาสนา รวมทั้งเทศกาลและประเพณีท้องถิ่น การดำเนินงานของกิจกรรม บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ นักเรียนได้รับการปลูกฝังวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และประเพณีท้องถิ่นที่ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น 2.3 การพัฒนาสื่อและสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านคเนจื้อได้ดำเนินการจัดสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ทางกายภาพ เช่น แหล่งเรียนรู้ มุมประสบการณ์ต่างๆ จัดบรรยากาศในห้องเรียนให้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับเด็ก เพียงพอและการใช้ประโยชน์คุ้มค่า มีการจัดมุม แหล่งส่งเสริมการเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน รวมทั้งมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียน ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ร่มรื่น สะอาด ปลอดภัย ตอบสนองความสนใจและความต้องการของเด็ก รับฟังและวิเคราะห์ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของครู เด็ก รวมทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับความต้องการใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ และสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ เพื่อใช้ข้อมูลประกอบการออกแบบและการวางแผนงาน จัดหาและผลิตสื่อ และสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ ออกแบบ วางแผน ดำเนินการจัดหา และผลิตสื่อที่มีคุณภาพอย่างหลากหลาย สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตร อย่างครบถ้วน และเพียงพอกับเด็ก จัดแหล่งเรียนรู้ และสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์ ตอบสนองความสนใจ และความต้องการของเด็ก ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู ใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ และสิ่งแวดล้อมทั้งที่มีในสถานศึกษา ในท้องถิ่น และชุมชน นำไปใช้ได้อย่างเหมาะสมกับเด็กทุกคน ตอบสนองได้ถูกเป้าหมาย 2.4 การจัดระบบการประเมินพัฒนาการของเด็ก โรงเรียนบ้านคเนจื้อ มีการประเมินพัฒนาการของเด็ก ระดับปฐมวัย ตามกระบวนการ เก็บข้อมูล รวบรวม วิเคราะห์ สรุปความก้าวหน้าของเด็กอย่างเป็นระบบ เป็นรายบุคคล ครอบคลุมพัฒนาการทุกด้าน ได้แก่ พัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา การเก็บข้อมูล ใช้วิธีการสังเกตและจดบันทึก เน้นการประเมินตามสภาพจริง และมีการนำผลการประเมินมาใช้ปรับปรุงการจัดประสบการณ์ พัฒนาแนวทาง กระบวนการประเมินพัฒนาการเด็ก ใช้ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องอย่างถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ และมีระเบียบ มีการประเมินพัฒนาการเด็กที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย สอดคล้องกับพัฒนาการเด็ก สร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพ หลากหลายรูปแบบ และมีการเก็บรวบรวมข้อมูลเด็กอย่างเป็นระบบ สามารถนำมาใช้ได้อย่างรวดเร็ว ตรงความต้องการในพัฒนาการทุกด้านของเด็กทุกคน นำผลไปใช้พัฒนาการบริหาร และการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา การจัดประสบการณ์ของครู ในทุกประสบการณ์ และพัฒนาการทุกด้านของเด็กทั้งสถานศึกษา